ตัวอย่างโปรแกรมที่เป็น Blended Learning ชื่อ Leadership Development Program ครับ Leadership Development Program เป็นเรื่องของการพัฒนาภาวะความเป็นผู้นำให้กับกลุ่มบุคคลที่เข้ามาเรียน เราจะเห็นรายละเอียดของตารางนะครับ ขออนุญาตที่จะไม่ลงรายละเอียดมากนัก แต่อยากให้ท่านเห็นภาพว่า Blended เป็นการผสมผสานการเรียนรู้และการติดตามผลให้เกิดความต่อเนื่อง จะเห็นว่าช่วงแรกเราอาจจะนะครับมีเรื่องของ Leadership Assessment นะครับ อันนี้ก็คือจะใช้ tool ต่างๆ เป็นเรื่องของการวัด before and after ว่าภาวะความเป็นผู้นำของผู้เรียนนั้นจากเริ่มต้นแล้วก็หลังจบโปรแกรมแล้วเป็นอย่างไรนะครับ ในรายละเอียดของเนื้อหาที่เป็นตัว Classroom นะครับ เราก็นำไปเสนอเป็นเรื่องของ Course for Training and Coaching ครับ ตัวอย่างของ Leadership Development Program อันนี้เป็นแค่ Competency ตัวอย่างครับ ท่านสามารถปรับเปลี่ยน Competency ต่างๆ เหล่านี้ได้ ตัวอย่างที่ให้มาตรงนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของ Strategic Thinking นะครับ เป็นเรื่อง Leadership Development เป็นเรื่องของ Leader Change นะครับ เป็น Systematic for Problem Solving และก็เป็น Coaching Skill ครับ ดังนั้นท่านสามารถที่จะ flexible ในจุดนี้ได้ครับ ด้วยวิธีดำเนินการก็จะมีเรื่องของ pre-test post-test ในเนื้อหานั้นเป็นเรื่องของการเรียนรู้แบบผู้ใหญ่นะครับ ใช้รูปแบบการ training and group coaching process ก็คือทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้แล้ว คิดตระหนักรู้ด้วยตัวเองผ่านกระบวนการโค้ชในคลาส มีเวิร์กช็อปมีการทำ group discussion เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยน แล้วก็มีพวก case study นะครับนำไปสู่ Project Assignment ครับ ตัว Blended จำเป็นที่จะต้องมี Project Assignment เนื่องจากว่าเราใช้ เจ็ดสิบ ยี่สิบ สิบ Learning Model ครับ หลังจากนั้นจะมีการติดตามผลในแต่ละช่วงนะครับ อาจจะเรียนหลักสูตร Strategic Thinking แล้วก็มาทำเป็น one on one ที่เป็นออนไลน์ครับ หรือเป็น Group Coaching ที่เป็นออนไลน์นะครับ เพื่อจะทำให้ผู้เรียนได้มีการทบทวน Practice ร่วมกับวิทยากรและก็โค้ชที่ดำเนินการในครั้งครั้งนั้นนะครับ ผ่านเรื่องของออนไลน์หรือ Zoom นะครับ ก็นี่ก็คือเรากำลังผสมออนไลน์กับ Classroom เข้าด้วยกันครับ ออนไลน์กับออฟไลน์นะฮะ และหลังจากนั้นอาจจะมีเรื่องของการเยี่ยมชมเคสนะครับของ Company Visit อื่น ๆ ที่ไม่ใช่เกี่ยวกับ Competitor นะครับ เพื่ออะไรฮะ เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดโลกทัศน์ หรือขยายวิสัยทัศน์ของตัวเองเพิ่มขึ้นครับ อันนี้อาจจะเป็นหลังจากไปดูแล้วก็อาจจะมาทำเป็น Group Discussion นะครับ อาจจะเป็นการ Reflect นะครับ เป็น Homeroom ในคลาสในแต่ละช่วงของแต่ละหลักสูตรที่มีช่วงเวลาที่จะทำให้เกิดช่วงนี้ขึ้นนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็เป็นเรื่องของการที่ เป็นผู้บริหารขององค์กรนั้นๆครับมาเป็น Executive Course นะครับเป็น Talk ที่จะพูดคุยแลกเปลี่ยนหรือให้โจทย์เพื่อจะทำให้ผู้เรียนได้มีโอกาส sharing show and share สิ่งที่ตัวเองเรียนรู้กับสิ่งที่ตัวเองเอาไปใช้ ให้ผู้บริหารระดับสูงได้จับต้องกลุ่มผู้เรียนได้ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นหลังการอบรมครับ และหรืออาจจะมีเป็นเรื่องของ Project Presentation ที่อาจจะต้องมาดูว่ามอบหมายงานก่อนเริ่มเรียนแล้ว หลังจากนั้นแล้วผู้เรียนแต่ละกลุ่ม หรืออาจจะเป็นบุคคลมานำเสนอโครงการอะไรบ้างครับ ที่เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลในองค์กร หรือมีการพัฒนาทีมงานกันอย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับ Objective ของแต่ละองค์กรครับ สุดท้ายก็จะมีเรื่องของ Report นะครับเป็นการสรุปผลจาก Instructor หรือเป็นโค้ชนะครับเพื่อจะทำให้ภาพของโปรแกรมสมบูรณ์ขึ้นครับ แน่นอนครับ อย่าลืมครับ จะต้องใช้ เจ็ดสิบ ยี่สิบ สิบ Learning Model ในการ Follow up และมีออนไลน์ Merge Offline ตลอดช่วงเวลาการฝึกอบรมของโปรแกรมนี้ครับ ขอบคุณครับ
Come on.